สวัสดีครับ วันนี้ผมอู๋ MINI Product Genius นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่า Digital Key Plus ในมือถือ Android นะครับ มาทำยังไงกันเราไปดูกันเลยครับผม นี่ครับ อย่างแรกครับเราเข้าแอปมานะครับ แอป MINI จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราเลื่อนหาคำว่า Set up Digital Key Plus ครับ เรากดเข้าไปเลยครับผม กดเข้าไปครับ กด Set up Digital Key ครับผม จากนั้นครับเขาจะบอกว่าให้เตรียมกุญแจ สอง ดอกไว้ในรถนะครับ อันนี้ผมก็เตรียมมาแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม เรากด continue ต่อได้เลยครับ กดไปครับ เราติ๊กครับ start pairing ครับผม อ่าโอเคครับกำลัง pairing อยู่ครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อยู่ใน Samsung Wallet ของเรานะครับ กด next ได้เลยครับ แล้วกด enjoy your riding ครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ตัว Digital Key Plus ก็จะมาอยู่ในแอป Samsung Wallet ของเรานะครับ ในตัวนี้ครับเราสามารถสั่งการปลดล็อกรถ ล็อกรถ หรือว่ารวมถึงเข้าออกรถได้นะครับ จากตัวนี้ได้เลยนะครับสำหรับวิธีการผูกตัว Digital Key Plus กับมือถือที่เป็น Android นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มันไม่ยากเลยใช่ไหมครับ วันนี้ผมอู๋ MINI Product Genius ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ